สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวภูไทในคอกวัวเหมือนเดิมค่ะ นี่วันนี้นะคะวัวของคอกสาวภูไทได้กินหญ้าสดทั้งวันเลยค่ะ อันที่จริงก็กินอิ่มจนท้องป่องแล้วนะคะ แต่ว่าสาวภูไทก็จะให้เป็นมื้อเย็นเพื่อปิดท้ายอีกค่ะทุกคน สำหรับ คอกของสาวภูไทนะคะ ถ้าสมมติว่าวันไหนที่สาวภูไทไม่ได้เกี่ยวหญ้าเนาะสาวภูไทก็จะปล่อยออกหาเล็มหญ้านะคะกลับเข้าคอกมาตอนค่ำก็จะให้กินเป็นฟางหรือไม่ก็เป็นต้นกล้วยสับนะคะ เสริมกันเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่สาวภูไทไปตัดหญ้ามานะคะ มีหญ้าสวยๆอ่อนๆนะคะ สาวภูไทก็จะ เอาให้กินเป็นฟางตอนเช้าสายๆมาให้กินเป็นหญ้านะคะ แล้วก็ตอนบ่ายมาก็จะเป็นหญ้าหญ้าหญ้ายาวไปเลยจนเป็นตอนช่วงก่อนที่จะมืดก็จะให้เป็นฟางค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหญ้าธรรมชาติเลยนะคะ ทุกคนค่ะเป็นหญ้าธรรมชาติที่ช่วงนี้หาได้ทั่วไปค่ะ ตามริมห้วยริมหนองนะคะ สาวภูไทกับพ่อบ้านก็ไปหาตัดเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดมาให้กินค่ะ ช่วงนี้ก็หญ้าค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าที่หมู่บ้านของสาวภูไทเนี่ย เลิกเลี้ยงวัวไปก็หลายคนนะคะ ทุกคนค่ะเขาก็ขายยกคอกกันไปก็หลายคนแล้วเนาะก็เลยไม่ค่อยมีคนตัดหญ้านะคะ ช่วงนี้ก็ คอกของสาวภูไทเนี่ยก็ได้กินแบบอิ่มหนำสำราญต่อกันหลายวันแล้วค่ะทุกคน เป็นหญ้าที่เราไม่ต้องซื้อต้องหานะคะ ตัดเยอะก็ได้ ตัดน้อยก็ได้แล้วแต่ความขยันของเราเลยค่ะ ก็กินกันอิ่มแปร่ทุกตัวเลยนะคะ อร่อยนะคะหญ้าอ่อนๆค่ะ มันก็จะมี บางที่ที่อาจจะยาวแล้วบางที่ก็ยังสั้นอยู่นะคะ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหญ้าป้องๆอย่างนี้นะคะเนี่ย ที่สาวภูไทไปตัดมากับพ่อบ้านนะคะเป็นหญ้าน้ำเนาะ จะอยู่ริมห้วยริมหนองค่ะ เราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ แต่ว่าก็มีอยู่นะคะ เป็นหญ้านีเปียหรืออะไรเงี้ยที่เขาปลูกไว้เนาะก็มีญาติให้ไปเอาอยู่นะคะ แต่ว่าสาวภูไทยังไม่มีเวลาว่างไปเอาเนาะก็เอาที่ใกล้ๆก่อนค่ะ ให้เขาได้กินกันก่อนนะคะ ไปเดี๋ยวสาวภูไทพาไปดูฝั่งทางโน้นบ้างนะคะ ฝั่ง แม่สีนวลกับ แม่บัวคำบัวคูณค่ะ มาทางนี้บ้างค่ะทุกคนค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นแม่สีนวลนะคะ กับแม่บัว คูณค่ะ แม่บัวคูณนี่ท้อง4 เดือนแล้วนะคะ ทุกคน ก็เริ่มอวบอิ่มแล้วค่ะ สาวภูไทก็ซื้อเข้ามาเลี้ยงค่ะ ก็มีตัวผู้บ้าง มีตัวเมียบ้างนะคะ ปะปนกันไปขายตัวผู้ออกเอาตัวเมียเข้านะคะ แล้วแต่ว่าจะหาได้เนาะเป็นพันธุ์ไหนก็ ซื้อนะคะ เอาที่ ดูตามความเหมาะสมดูตามงบประมาณค่ะ แต่ว่าสาวภูไทเน้นถูกนะคะ ทุกคนค่ะเน้นวัวถูกนะคะ ไอที่ซื้อมาเนี่ยราคาแต่ละตัวไม่เกินหมื่นสักตัวเลยค่ะ ทุกคน ซื้อมาในราคาที่แบบหลักสิบหลักสิบทั้งนั้นนะคะ ต่ำกว่า10ก็มีนะทุกคน แม่สีนวลเนี่ยยังผอมอยู่นะคะ ยังไม่ถึงกับอ้วนมาก แต่ว่า กินหญ้าเก่งนะคะ ดูดีแล้วก็ช่วงนี้เหมือนเขาจะผัดขนค่ะทุกคน เหมือนเขาจะผัดขนนะคะ ส่วนแม่บัวคูณของเราก็โอ้ <laughs> ก็กินเก่งอย่างนี้นะคะ เป็นประจำเนาะเป็น มันไม่ใช่วัวพันธุ์ใหญ่นะคะสำหรับที่สาวภูไทเลี้ยงจะเป็นวัวไทยกลางมากกว่านะคะ จะไม่ได้เป็น วัวพันธุ์สายพันธุ์ใหญ่ๆตามที่เขานิยมกันเนาะ ส่วนใหญ่แถวๆนี้เขาก็จะเลี้ยงเป็นวัวแบบนี้นะคะ เป็นวัวบราหมันลูกผสม หรือว่าจะเป็นวัวไทยกลางไทยกระโดนมากกว่านะคะ แต่ว่าสาวภูไทก็เพิ่งจะลองเอาชาโลเล่เข้ามาเลี้ยงดูค่ะทุกคนค่ะ ก็มีเจ้าทองเนาะที่เป็นบราหมันนะคะ ทุกคนเป็นบราหมันเลือดร้อย แต่ว่าค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากกว่าวัว ไทยกลางวัวไทยกระโดนเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขา ไม่มันจะว่ายังไงอ่ะมันเลี้ยงยากกว่ามันอ้วนช้ากว่านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงหนึ่งเราไม่ค่อยมีหญ้าให้เขาด้วยหรือเปล่าก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ วันนี้ก็กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญค่ะ ว่าจะไปตัดอีกอยู่นะคะ ให้ แดดมัน เย็นๆลงสักนิดนึงค่ะ แล้วค่อยไปตัดอีกนะคะ กินเก่งมากค่ะทุกคน ช่วงนี้กำลังตั้งท้องเราก็ต้องบำรุงกันหน่อยนะคะ พยายามหาหญ้าสดหรือว่าอะไรมาให้เขากินเนาะ เพื่อเสริม นะคะ ให้เขามีโปรตีน ไปเลี้ยงร่างกายของเขานะคะ เพราะว่าเขาก็ทั้งอุ้มท้องด้วยเนาะ แม่บัวคำก็ตั้งท้องแล้วนะคะ แม่บัวคูณก็ตั้งท้องแล้ว อายุประมาณ4เดือนเหมือนกันเลยค่ะ อายุครรภ์ อันนี้ก็มา ถ่ายบริเวณคอกนะคะ บรรยากาศในคอกวัวของสาวภูไทให้ได้รับชมกันค่ะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าวัวในคอกมีหญ้ากินค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ รับชมคลิปของสาวภูไทในคลิปต่อๆไปแล้วก็ทุกๆคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ